เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันพุธที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญก็ถือว่า คนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ช่วงนี้ลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมานะคะ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากนะคะ เป็น ช่วงที่จะต้องเก็บออมเหมือนกันนะคะ คือมันเป็นช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจดาวลงพอสมควรนะคะ อาจจะมีโควิดเพิ่มขึ้นมาอีกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะคะ ลงทุนไปเล็กๆนะคะ อาจจะได้โชคฟุกๆกลับมานะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะในเรื่องของเงินทอง อาจจะได้เงินก้อนมานะคะ หรือได้เงิน จากการขายทรัพย์สินมรดกหรือเงินตกเบิกอะไรต่างๆนะคะ มา ขยับขยายธุรกิจของคุณ หรือแม้กระทั่งได้เงินจากการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดี คนทำมาค้าขายก็ถือว่าลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมาพอสมควรเลยนะคะ ไม่ได้แย่นะคะ เป็นก้อนกลางๆนะคะ แต่ก็ถือว่าทำให้เราเคลียร์อะไรได้บางตัวเลยสำหรับคนทำงานประจำช่วงนี้ก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เงิน พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ หรือ คนรับราชการหรือทำงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีงานเข้ามาเยอะนะคะ หรือบางคนก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ หรือได้ตำแหน่งมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ คนว่างงานนะคะ ถามว่าจะได้งานไหมได้งานแน่นอนนะคะ แล้วก็ ถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ ช่วงนี้ก็มีโชคในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ อาจจะโชคจากการทำมาค้าขายหรือโชคจากการเสี่ยงนะคะอย่างนี้นะคะสำหรับโปรเจกต์ที่คิดไว้นะคะ ถือว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่อย่าให้ลงทุนเยอะนะคะ เป็นลงการลงทุนก้อนกลางๆก็พอแล้วนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ การเรียนนะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ รวมทั้งคนจบการศึกษานะคะ คนจะจบการศึกษาก็จบตามเกณฑ์แน่นอนนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะ เป็นคนชอบวางแผนนะคะ วางแผนในชีวิตนะคะ ก็ถือว่ามีอะไรก็มันมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามรองรับเสมอนะคะ คุณก็เลยไม่ค่อยจะเจ็บตัวเท่าไหร่นะคะ บางคนไม่มีภาวะที่เตรียมพร้อมเลยนะคะ ก็อาจจะเจ็บตัว แต่ตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ มีการจัดระเบียบในชีวิตดีนะคะ มันเลยไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคให้คาราคาซังเท่าไหร่นะคะ การทำธุรกิจค้าขายก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ถือว่า มีอะไรที่การลงทุนของคุณนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ว่าจะเปิดร้านเปิดรวงหรือเปิดโรงงานใหม่นะคะ คุณเป็นคนที่เป็นคนที่รอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดจนปวดหัวเลยอย่างนี้นะคะ กว่าจะลงทุนได้อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนไปนะคะ ถ้าดูแล้วนะคะ ไม่ไม่ชอบมาพากลคุณก็จะถอยเองนะคะ มีเซนส์พอสมควรนะคะ ถือว่าการลงทุนช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำพอสมควรที่จะมาเคลียร์อะไรได้ต่างๆนะคะ คนทำงานประจำก็ถือว่าคุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ คนว่างงานก็จะมีโอกาสที่จะได้งานที่เหมาะสมกับคุณหรือถูกใจแล้วนะคะ ช่วงนี้ คนทำงานอีเวนต์หรืองานอิสระนะคะ คุณก็จะมีคนมาว่าจ้างงานคุณนะคะ อาจจะเป็นรุ่นพี่เพศหญิงนะคะ หรือถ้าเป็นเพศชายก็อาจจะเป็นเพศที่สามนะคะ หรือมิเช่นนั้นก็เป็นผู้ชายที่จุกจิกนิดนึงนะคะ มาว่าจ้างงานคุณ คุณก็อดทนนิดนึงนะคะ งานคุณก็จะได้มีต่อยอดได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับคนที่รับราชการถือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงขึ้นนะคะ มีความก้าวหน้าเป็นลำดับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ การงานในทุกอาชีพก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีค่ะสำหรับโชคลาภนะคะ โชคลาภก็ได้จากการงานมากกว่านะคะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ อาจจะเน้นการลงทุนนิดหน่อยนะคะ ลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมานะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ น้องเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ ราชินีถือถ้วย ก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบตามเกณฑ์แน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อนะคะ หรือคุณหวังเกียรตินิยมนะคะ จากการจบการศึกษาคุณได้แน่นอนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณได้แสดงศักยภาพในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำนะคะ รับราชการงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าทุกๆเห็นทุกๆคนเห็นความสามารถของคุณนะคะ ให้คุณได้ แสดงศักยภาพได้เต็มที่ บางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณนะคะ ได้ตำแหน่งมาแบบไม่คาดฝันนะคะ หรือคนมาว่าจ้างให้คุณทำงานแบบยาวๆเลยนะคะ ก็ถือว่าคุณมีชื่อเสียงในวงการของคุณในระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ทำมาค้าขาย คนทำธุรกิจถือว่าบุตรบริวารนะคะ เป็นคนที่ สามารถที่จะพึ่งพาได้นะคะ มาเลือกมาช่วยเรื่องของการตลาดในเรื่องของโลกออนไลน์นะคะ ในโซเชียลอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าธุรกิจของคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จักของคนลูกค้านะคะ ให้ลูกค้ามาจับจ่ายซื้อขายนะคะ หรือใช้บริการธุรกิจของคุณนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ บุตรบริวารนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้หรือตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ ทำให้ทุกคุณมีเครดิตทางสังคมนะคะ ลูกคงลูกค้าเชื่อมั่นในตัวคุณ หรือมาทำสัญญานะคะ หรือ ทำสัญญาแบบยาวๆ หรือมีคู่ค้าคู่สัญญาที่มั่นคงขึ้นนะคะ หรือบางคนก็ทำโปรเจกต์ของคุณนะคะ มีโปรเจกต์ job เล็กๆนะคะ หลายๆโปรเจกต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปมีความสำเร็จแน่นอนนะคะ เงินทองนะคะ โชคลาภก็ถือว่าได้จากการงานนะคะ ไม่ได้มีโชคจากการเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ คือต้องเหน็ดเหนื่อย มีเหงื่อแล้วค่อยได้เงินอย่างนี้นะคะ ลักษณะนั้นนะคะเหน็ดเหนื่อยกับการงานถึงจะได้เงินมา แต่คุณก็เป็นคนที่มีความสามารถมีความคิดมีเป็นเจ้าโปรเจกต์พอสมควรนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาน้องๆเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ ถือว่าผลการเรียนผลการสอบออกมาดีมากนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบสมหวังตามเกณฑ์แน่นอนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ถือว่า การเงินช่วงนี้เป็นการเงินสะพัดดีนะคะ อาจจะได้โชคลาภจากการเงิน ได้โชคลาภจากการเสี่ยงหรือการเงินที่คุณรอคอยนะคะ เหมือนคุณไม่คาดฝันแล้ว ไม่คาดหวังแล้วนะคะ อยู่อยู่เงินก็มาอยู่ตรงหน้าคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ การเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณก็จะได้เงินทองมาหรือขายทรัพย์สินมรดกของคุณได้นะคะ หรือทำมาค้าขายนะคะ บางคน ทำมาค้าขายก็ได้กำไรมากกว่าปกตินะคะ เหมือนสินค้าคุณคิดว่าอุ้ยสินค้าตัวนี้น่าจะขายได้นะคะ มันก็ขายได้จริงๆนะคะ ทำเงินทองให้คุณพอสมควรเลยนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีขวัญกำลังใจในการที่ จะสู้ต่อไปนะคะ เงินทองไหลมาเทมาจากที่ผ่านมามันจะเงียบนะคะ แต่จากนี้ไปเงินทองก็ไหลมาเทมาจากการทำมาค้าขายทำธุรกิจนะคะ มีการขยับขยายกิจการนะคะ คนทำงานประจำก็ได้โปรโมทขึ้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนอย่างนี้นะคะ หรือมีงานจ็อบพิเศษที่คุณคิดขึ้นมานะคะ คุณก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานก็ถือว่าคุณจะได้งานหรือ ตัดสินใจออกจากงานเพื่อทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะงานอีเวนต์หรือรับราชการต่างๆ ก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะ มีคนมาว่าจ้างงานคุณหรือคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดฝันนะคะสำหรับคนที่ อยู่ต่างแดนนะคะ คุณอาจจะมีโชคฟุกๆ มีจ็อบพิเศษเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ หรืออทำอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมานอกจากงานประจำ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินพิเศษนะคะ ได้เงินตกเบิกอะไรต่างๆนะคะ ได้เงินจากการรอคอยนะคะ โชคลาภนะคะ การเงินก็ถือว่าเก้าเหรียญก็เงินทองไหลมาเทมาพอสมควรนะคะ ไม่ขาดสายต่อเนื่องหลายเดือนเลยนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเสี่ยงได้นะคะ แล้วก็ทำเงินได้นะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้มากนี่นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบสมหวังแน่นอน หลังจบการศึกษานะคะ คุณก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นจากการที่คุณสอบชิงทุนได้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ ก็มากสุดเลยนะคะ ได้เงินก้อนมานะคะ จากการที่คุณอาจจะ ถ้า เป็นราชาถือเหรียญขึ้นมานะคะแม่ขุนทองก็ทายในเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วกันนะคะคุณก็จะได้มีโชคลาภจากการที่คุณรอคอยหรือโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะจะได้เงินก้อนจากการขายทรัพย์สินมรดกหรือนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะหรือได้เงินจากการรอคอยนะคะ ถือว่าหรือบางคนก็ลงทุนนะคะทำธุรกิจการค้าเปิดร้านเปิดรวงเปิดโรงงานหรือเพิ่มรายการผลิตนะคะก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะที่คุณจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้เลยนะคะถือว่าเงินทองไหลมาเทมาพอสมควรราชาถือเหรียญนะคะเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นน้ำขึ้นให้รีบตักอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่คุณก็อย่าท้อถอยนะคะสำหรับคนทำงานประจำนะคะอาจจะ ลักษณะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนด้วยนะคะบางคนทำงานราชการมานานยังไม่ได้ตำแหน่งอยู่ๆก็ได้ตำแหน่งข้าราชการมาแบบฟุกๆนะคะแบบไม่คาดฝันไม่ต้องสอบด้วยบางคนนะคะที่บอกแม่ขุนทองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะเป็น ครูอยู่ดีๆก็ได้เป็นรองผอ.นะคะหรือบางคนก็เป็นผอ.เลยนะคะก็ถือว่า ยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือบางคนก็อาจจะทำงานอิสระนะคะมีคนมาว่าจ้างรีวิวสินค้าหรือเดินแบบอะไรต่างๆนะคะได้เงินแบบยาวเลยนะคะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะน้องเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะราชาถือเหรียญนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ หรือบางคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนแถมได้เกียรตินิยมเหรียญทองด้วยนะคะหรือบางคนก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานนะคะบางทีเหนื่อยงานแล้วก็เหนื่อยใจนะคะกันมันหลายๆอย่างรวมๆกันนะคะมีความเหน็ดเหนื่อยทำให้ต้องต่อสู้ดิ้นรนพอสมควรนะคะช่วงนี้เหน็ดเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่านะคะคุณจะได้เงินทองจากการที่คุณเหน็ดเหนื่อยนะคะถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะก็ถือว่า เงินจากการเสี่ยงไม่มีนะคะ โชคลาภก็ได้จากการงานนะคะบางคนก็อาจจะเปิดร้านเปิดรวงเปิดโรงงานก็อาจจะขยับขยายกิจการนะคะทำให้คนเหนื่อยหืดขึ้นคอเลยนะคะอาจจะต้องดูแลหลายๆสาขาพร้อมๆกันนะคะแต่ก็ถือว่าเงินทองก็ไหลมาเทมาเป็นกอบเป็นกำพอสมควรนะคะคุณคิดถูกแล้วที่มีการขยับขยายเกี่ยวกับธุรกิจหรือเพิ่มทุนนิดๆหน่อยๆนะคะ เพิ่มรายการผลิตอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ตอบโจทย์ลูกค้านะคะลูกค้าก็มาอุดหนุนหนาแน่นอย่างนี้นะคะหรือบางคนทำงานประจำก็อาจจะทำงานเหนื่อยนะคะมีโปรเจกต์เพิ่มเข้ามาให้เราต้องเหน็ดเหนื่อยแต่ก็มีเงินพิเศษให้เรานะคะอาจจะ เลื่อนเงินปรับเงินเดือนให้เรานะคะหรือบางคน ว่างงานนะคะก็อาจจะ เปิดกิจการของตัวเองเล็กๆนะคะ พอ กิจการประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะขยับขยาย เพิ่มขึ้นนะคะ ขยับขยายสาขาเพิ่มขึ้นนะคะ หรือบางคนรับราชการก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จัดการในเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆนะคะ หรือเคลียร์งานเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มงานใหม่ ที่เราจะโยกย้ายไปอย่างนี้นะคะ มันก็จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรในช่วงนี้นะคะ หรือแม่ขุนทองเห็นบางคนนะคะ รับราชการด้วยรับจ็อบพิเศษด้วยนะคะ จ็อบอีเวนต์นะคะ จ็อบในหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะคะ เขาก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่มันก็จะเหนื่อยนิดนึง แต่เขาเป็นคนขยันนะคะ ก็ถือว่า เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ ทำงานอีเวนต์ก็อาจจะมีคนมาว่าจ้างงานนะคะ งานอิสระให้เราได้ทำงานอิสระได้ต่อยอดยาวๆ หลังจากที่ขาดตอนในเรื่องของการงานมานานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่งานชุกมากนะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ โชคลาภที่แม่ขุนทองบอกก็ได้จากการงานนะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้เรียนหนักนิดนึงนะคะ น้องๆสู้นะคะ อย่าถอยนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างนะคะ การเรียนผลการเรียนผลการสอบออกมาดีแน่นอนนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาอาจจะต้องแก้ไขวิจัยสักรอบสองรอบนะคะ น้องจบแน่นอนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่จุดเมนนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่อาจจะมีการตัดสินใจนะคะ บางคนก็มีโปรเจกต์มากมายนะคะ ก็ให้ตัดสินใจเอาโปรเจกต์ที่มันเป็นไปได้นะคะ อ่า อย่าทำคนเดียวนะคะ ต้องปรึกษาคนที่รู้พอสมควรนะคะ อย่าคิดเองทำเองนะคะ อ่า ทำสวอปส่วนตัวในหมู่เพื่อนด้วยนะคะ ว่า อ่า มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ แล้วเราก็เอาโปรเจกต์ที่มันเป็นไปได้นะคะ อ่า มาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง มันก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ให้ดูเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะคะ ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญานะคะ หรือเรื่องข้อตกลงนะคะ บางทีเราซื้อขายสินค้ามาเราก็ต้องดูดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ให้ให้ระวังรอบคอบในเรื่องของเอกสารหรือข้อตกลงต่างๆนะคะ นอกนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ค่อยคิดค่อยทำนะคะ อย่าพุ่งวู่วามนะคะ บางทีมีสิบโปรเจกต์อย่างเงี้ยนะคะ คุณเอาก็เอามาสัก สามสี่ โปรเจกต์นะคะ ที่มันเป็นไปได้คุณก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ คนทำธุรกิจการค้านะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องมี คู่ค้าคู่สัญญา ซึ่งคุณจะต้องดูในเรื่องของเอกสารเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารอย่างเดียวกับข้อตกลงนะคะ บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ บางคนติดต่อธุรกิจการค้ามานานนะคะ เอกสารพูดเรื่องปากเปล่านะคะ อยู่ดีๆก็บิดพลิ้วขึ้นมาในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจเขานะคะ ก็ให้เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นทำเป็นลายลักษณ์อักษรดีกว่านะคะก็จะมีคู่ค้าคู่สัญญามากหน้าหลายตา ซึ่งคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการเจรจาติดต่อนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ การเงินการทองในเรื่องของ ธุรกิจการค้าเป็นไปด้วยดีมากๆเลยนะคะ เงินทองก็ เงินทองก็ได้มาถามเรื่องเงินทองโชคลาภนะคะ ได้มาจากการงานนะคะ ไม่ได้จากการเสี่ยงโชคนะคะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ คุณทำงานคุณก็ต้องดูแลเรื่องเอกสารให้ดีๆด้วยนะคะ ให้รัดกุมนะคะ เจ้านาย สั่งมาก็ต้องขอเป็นเมโมให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ สั่งอย่างหรือทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าอย่าสั่งปากอย่าให้เขาสั่งปากเปล่านะคะ เราอาจจะโดนเล่นงานได้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้งานทำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลเรื่องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะคะสำหรับคนที่รับราชการหรืองานอีเวนต์ต่างๆ ก็เช่นกันนะคะ อาจจะต้องมีการดำเนินเรื่องเอกสารสัญญานะคะ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งก็ต้องมีเอกสารที่จะต้องจัดการนะคะ ดูแลดีๆ อย่าให้ตกหล่นตกหายนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีทุกๆอาชีพเลยนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องจะต้อง ติวเข้มในเรื่องของการเรียนนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะต้องเข้าหาอาจารย์หรือหาเพื่อนฝูงที่เก่งๆมาติวให้นะคะ ต่างคนต่างแชร์กันนะคะ เขาแชร์ติวในเรื่องของบทเรียนที่เราไม่เข้าใจเราก็แชร์บทเรียนที่เราเก่งให้เขานะคะ แลกกันอย่างนี้นะคะ ก็จะผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาก็ต้องเข้าหาอาจารย์ เข้าหา advisor นิดนึงนะคะ ก็ต้องอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิจัยหลายรอบนิดนึงนะคะ แต่อย่าท้อถอยนะคะ ยังไงก็จบสมหวังแน่นอนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมา ขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ